คุณหมอใจดีไหม
ดี
ใจดี
บาง
เอาคุณหมอดูฟันด้วยไหนตอนคุณหมอขอดูฟันน้องทำยังไง แล้วน้องร้องไห้ทำไมเจอคุณหมอน่ะ ไหนหันหน้ามาสิ
หมอน้ำ
อ๋อคุณหมอให้กินน้ำด้วยแล้วคุณหมอให้กินยาไหม
ยา
เอากอดมามีก่อนละกันโอ้มามีก็รักอยู่ยุนะคะ เก่งไหมอยู่ยุเก่ง
หมอ ดำ
คุณหมอให้กินยาด้วย
ใช่
ใช่ได้แหละอยู่ยุกินยาพี่ๆในไลฟ์สดดูไหม ส้มเจนช่วยเรื่องอะไรขอช่วยเลยอันดับหนึ่งคือ สร้างภูมิ หมอยังไงลูก
หมอ
อ๋อหมอจึ๊ดๆตรงนี้ หมอจึ๊ดๆใช่ไหม
น้ำ
กินน้ำหมอให้กินน้ำด้วย โอ้แล้วเดี๋ยวน้องกินยาพี่ๆดูในไลฟ์สดได้ไหม
เหนียว
นากินนิดนึงนะลูก
ดู
หมอจืดๆแล้วหมอจืดๆหมอจืดๆฟ้องใหญ่เลยรู้ภาษามาก16กล่องไปเลยไม่ค่ะฉันเปิดแค่โปร8ถ้าใครอยากได้16นะคะแนะนำให้กดโปร8เนี่ย2รอบ ใครอยากได้16แนะนำให้กดโปร8เนี่ย2รอบจ้าฉันเปิดรอบเดียวคือจึ้งทึ่งไม่ไหวแล้ว
หมอ
หมอทำยังไง จืดตรงนี้
นี่
น้องกลัวไหม
ตัว
กลัวต้องกอดมีมีไว้ค่ะโอ้
หมู
หมอทำเหรอ
ดำ
ไม่เป็นไรนะคุณหมอก็ช่วยให้น้องหายป่วยไงคะลูก นะว่าน้องตัวร้อนไหม
เดิน
น้องตัวร้อนไหนวันนี้คุณหมอให้อ้า